อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน สวัสดีทุกๆท่านขอต้อนรับสู่ช่อง ฝันนักล่า หญิงชายผู้ใดฝันเห็นพระสงฆ์ หากคุณเป็นคนฝันเห็นพระสงฆ์ ซึ่งในความฝันนี้ทำนายได้ว่า ครอบครัวของคุณจะอยู่เย็นเป็นสุข ชีวิตจะมีความเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านด้วยกัน ทั้งเรื่องการงาน เรื่องการทำมาค้าขาย และที่สำคัญจะมีลาภและโชคดีจากการเสี่ยงโชค เลขเด็ดโชคลาภในความฝันนี้คือ 8 8 2 7 7 8 2 8 8 2 8 7 สุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆท่านโชคดี